สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนนะจ๊ะ มื้อนี้พ้อกับช่องสาวปลาพากินอีกแล้วจ้ะพี่น้อง มื้อนี้สาวปลาสิพาไปกินของหวานจ้ะพี่น้อง อาจสิบ่ได้ถ่ายเป็นคลิปยาวๆ ให้เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าอยู่ร้านเนาะจ้ะ <laughs> มื้อนี้คิดอยากกินของหวานๆ เดี๋ยวสิไปกินนมปั่น ไปกินบิงซูจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันอยู่ร้านบิงซูเด้อจ้า ไปกันเลย มาเบิ่งใกล้ๆ จ้ะพี่น้อง มาเบิ่งใกล้ๆ กันเลยจ้า อันนี้จะเป็นบิงซู แล้วก็สิมีขนมปัง ลองซิมก่อนละจ้ะ หิว ฝั่งนี้ก็ขนมปังคือกันเด้อจ้ะพี่น้อง มื้อนี้เปลี่ยนเมนูกินของหวานจ้ะ จวดๆ น้องจ๋า ของดิบ หมากอีหยังก่อน หมากแคนตาลูปจ้ะ อีกคำหนึ่งพี่น้อง คำสุดท้ายจ้ะ